This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears.
The Secret Sauce.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce Podcast.
What's your secret?
นมข้นหวานคือผลิตภัณฑ์ขวัญใจเด็กๆเด็กๆเนี่ยผมก็ชอบทานนมข้นหวานมากเหมือนทุกท่านแหละครับไม่ว่าจะใส่ในไอติมนะครับจะใส่ในขนมปังหรือว่าขนมหวานต่างๆนะครับเหตุผลที่วันนี้ผมหยิบยกเรื่องนมข้นหวานมาพูดเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วอุตสาหกรรมอาหารโดยเฉพาะ section นมข้นหวานแล้วก็ครีมเทียมเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมตลาดที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็มีผู้เล่นที่น่าสนใจอย่างมูลค่าตลาดของนมข้นหวานและครีมเทียมในตอนนี้ปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณ 12,000 ล้านบาทก็ถือว่าสูงพอสมควรแล้วก็เติบโตขึ้นทุกปีนะครับ แล้วก็ใน 12,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับก็มีเจ้าตลาดหลักๆอยู่ประมาณ 3 เจ้าแน่นอนอันดับที่ 1 ก็คือ Carnation อันดับที่ 2 คือมะลิอันดับที่ 3 คือพาเลซวันนี้ครับผมได้รับเกียรติคุยกับผู้บริหารของนมข้นหวานตราพาเลซเหตุผลที่ผมคุยกับนมข้นหวานตราพาเลซเนี่ยเพราะว่ามี case study หรือบทเรียนต่างๆที่คุณผู้ฟังสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับพาเลซเนี่ยเติบโตมาจากธุรกิจที่เป็นแบบเถ้าแก่เนี้ยมากๆเป็นยี่ปัวซาปัวนะครับส่งของให้กับตามโรงแรมต่างๆแต่ว่ารุ่นลูกครับรุ่นที่2เนี่ยนำมาปรับโครงสร้างขององค์กรแล้วก็เริ่มต้นสร้าง Brand ธุรกิจนมข้นหวานขึ้นมาจากศูนย์นะครับจากศูนย์เลยนะครับปัจจุบันนี้อย่างที่บอกเขาเป็นอันดับที่3แชร์ส่วนแบ่งการตลาด 20% ยอดขายต่อปี 1,800 ล้านบาทเพราะฉะนั้นบทเรียนวันนี้ที่คุณผู้ฟังน่าจะได้ประโยชน์กลับไปมากที่สุดและตัวผมได้ประโยชน์จากการคุยก็คือทำอย่างไรที่เราเป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะครับตัวเล็กกว่าเขากำลังพลน้อยกว่าเขาแต่สามารถที่จะแชร์ส่วนแบ่งการตลาดได้มากขึ้นรวมทั้งใครที่นะครับมีกิจการของที่บ้านอยู่แล้วของครอบครัวอยู่แล้วเป็นกิจการที่ทำมาอย่างยาวนานแล้วต้องการที่จะปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยรับช่วงต่อจากคุณพ่อคุณแม่นี่คือโน้ตฮาวที่สำคัญมากที่สามารถนำไปปรับใช้ได้วันนี้ผมคุยกับคุณโออิทธิพลปฏิมาวิรุธกรรมการผู้บริหารบริษัท Daily Food จำกัดครับ ขออนุญาตเล่าประวัติของนมข้นหวานพาเลซก่อนแล้วกันนะครับก็จริงๆแล้วบริษัท Daily Food จำกัดเนี่ยก่อตั้งเมื่อปี 2515 นะครับก็ประมาณ 47 ปีที่แล้วเนาะโดยที่ก็คือคุณพ่อของคุณโออิทธิพลนั่นเองนะครับเขาก็จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารกระป๋องผลไม้กระป๋องอาหารแช่แข็งนะครับน้ำเชื่อมซอสมะเขือเทศหรือว่าเนยสดนะครับเพื่อรองรับให้กับกลุ่มลูกค้าต่างๆหลากหลายไม่ว่าจะเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดโรงแรมภัตตาคารศูนย์อาหารร้านเบเกอรี่แต่พอธุรกิจดำเนินไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องถึงเวลาที่ต้องปรับตัวคุณโอเนี่ยที่เป็นทายาทของครอบครัวเนี่ยก็เพิ่งเรียนจบปริญญาโทด้านการบริหารธุรกิจจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เข้ามาช่วยดูแลบริษัท Daily Food จำกัดเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าต้องปรับตัวเยอะพอสมควร เพราะตอนนั้นบริษัท Dairy Food ทำงานด้วยระบบแบบเถ้าแก่มากๆ คุณพ่อคุณแม่ของคุณโอเป็นคนสั่งงานอย่างเดียว ลูกน้องมีหน้าที่ทำงานตามคำสั่งของเถ้าแก่เท่านั้น คุณโอเห็นดังนั้นก็ต้องทำการเปลี่ยนแปลงองค์กรขนาดใหญ่เลยทีเดียว อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังหลายๆท่าน ลองไปฟังดูครับว่าเขาปรับโครงสร้างองค์กรอย่างไรให้ทันสมัยและแข่งขันได้ในยุคปัจจุบัน
เข้ามาก็เห็นหลายอย่างที่รู้สึกไม่ชอบ
ใช้คำนี้เลยนะครับ ไม่ชอบเลย
ต้องบอกอย่างนั้นเพราะว่าธุรกิจเดิมเนี่ยก็คุณพ่อกับคุณแม่เขาก็ทำด้วยกัน2คนทุกอย่างก็อยู่ใน direction สายงานบังคับบัญชาก็อยู่2คนนี้ เพราะฉะนั้น
เป็นระบบการทำงานแบบเถ้าแก่
ใช่เถ้าแก่จริงๆผมรู้สึกว่าถ้าอย่างเงี้ยโอกาสที่บริษัทจะขยายและเติบโตเนี่ยยาก
ครับ อืม
เพราะว่าคนคนหนึ่งไม่สามารถทำงานได้เหมือนกับคน10คนหรือคน100คน
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่เรากลับมาเนี่ยเรายังไม่รู้ในรายละเอียดเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้อง follow up ตาม
อืม
สิ่งที่คนเก่าทำมาก่อนแล้วค่อยๆแก้ไป
ครับ
ผมถือว่าการค่อยๆเปลี่ยนจะทำให้องค์กรไม่ช็อก
อืมจริง
แล้วก็พนักงานที่อยู่กับเราอ่ะถ้าเกิดโยนให้เขาไปรับผิดชอบเลยเนี่ยเขาอาจจะดูไม่มั่นใจแล้วก็อาจจะทำไม่ได้
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะผลทำให้เฟลกันทั้งหมดครับ
ครับ ใช้เวลาอยู่นานไหมครับที่ค่อย
ก็ 3-5 ปีนะกว่าจะค่อยๆ delegate งานออกไปแบ่งเป็นแผนกชัดเจนทำโครงสร้างคือพอแบ่งชัดเจนเนี่ยนั่นเท่ากับว่า
ๆครับ
ระบบการสื่อสาร
อืม
ระบบการตัดสินใจทุกอย่างต้องมีความชัดเจนเพื่อว่าคนทำงานตรงนั้นเนี่ย เขาจะได้รู้ว่าอ๋อเขาทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
เทียบกับที่ผ่านมาซึ่งไม่ต้องคิดอะไรมีอะไรก็เดินไปถามอย่างเดียวแล้วก็ได้รับคำสั่งมาทำ
ครับ เพราะฉะนั้นที่สิ่งแรกที่เปลี่ยนแม้ว่าจะใช้ระยะเวลานานก็คือการแบ่งโครงสร้าง
ครับ ครับ ครับ
ขององค์กร
ครับ
ให้งานที่รับผิดชอบมันชัดเจนที่สุด
ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาได้ใส่ความคิดเขาลงไป
ครับ อืม
ได้ใส่พลังลงไปแล้วก็ให้เขาได้เห็นว่าเอ้ยความคิดเขาสำเร็จเพราะอะไรหรือว่าเฟลเพราะอะไร
อื
ครับ
มๆๆซึ่งมีเคสไหมครับมีตัวอย่างไหมครับจากตอนแรกที่ปกติก็อาจจะมีแต่คำสั่งจาก
ครับ
ฝั่งผู้บริหาร
ครับ
ลงไปพอเราเปิดให้พนักงานได้คิดเนี่ยเขาเสนอไหมครับหรือว่าเขาตอบรับกันยังไงแล้วเราได้
ครับ ครับ ครับ
product หรือเราได้
ครับ
ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นไหมครับ
ครับก็มีนะครับหลายๆครั้งที่เราก็จะใช้คำถามเอาเรื่องนี้ทำยังไง
อืม
ให้เขาช่วยคิด
อืม
นั่นเท่ากับว่าการที่เขาช่วยคิดนั่นแล้วเราไปทำในวิธีของเขาอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้เขามีกำลังใจในการที่ว่าอยากจะทำให้มันสำเร็จ
คือแทนที่เราจะคิดให้เขา
แทนที่จะคิดให้ก็บอกว่าเอาถ้าอย่างเงี้ยเอา1 2 3 4ยูจะทำไงยูจะจัดการลูกค้ายังไงยูจะ
ครับ
approach ลูกค้ายังไงยูจะปิดเซลล์ยังไง
ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็มี option อะไรให้ลูกค้าได้เลือกบ้างเนี่ยเขาก็จะเตรียมตัวไป
อืม
อย่างดี
ซึ่งสิ่งที่เราเห็น feedback ที่เราเห็นคือพนักงานก็มีความสุขมีความสนุกมากขึ้น
พนักงานก็มีความสนุกมากขึ้นมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นแล้วก็
ครับ
ผลงานก็ดีขึ้น
ดีขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็หลังจากที่ฟังคุณโอเล่าการปรับโครงสร้างองค์กรไปนะครับในปี 2545 ครับเขาก็เริ่มธุรกิจซึ่งเป็นธุรกิจที่เป็นหัวใจหลักของบริษัทในปัจจุบันนี้ ก็คือธุรกิจนมข้นหวานตราพาเลซนั่นเองนะครับต้องเล่ากันว่าชื่อของพาเลซเนี่ยมาจากความตั้งใจนะครับของทีมงานที่ต้องการจะให้ Brand นี้มันดูมีระดับพรีเมียมขึ้นมานิดนึงคุณภาพดี แต่อยู่ในราคาที่ยังจับต้องได้นะครับเริ่มต้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาก็ตั้งเป้าไม่ได้สูงมากนักเพราะว่าส่วนแบ่งการตลาดตอนนั้นเนี่ย ของนมข้นหวานเนี่ยประมาณย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบ20 ปีที่แล้วเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ 5,000 ล้านบาทเขาก็อยากจะมาแชร์ส่วนแบ่งการตลาดให้ได้สัก 10% ละกันประมาณ500 ล้านบาทบริษัทเขาเนี่ยเป็นบริษัทเล็กๆทำยอดขายประมาณ200 ล้านบาทถ้าเกิดได้ประมาณ 10% ก็ถือว่าเติบโตแบบก้าวกระโดด2เท่ากว่าเลยก็เลยลองเข้ามาโดยใช้หลักคิดหัวใจสำคัญก็คือเรื่องของคุณภาพของสินค้ารวมทั้งกลยุทธ์ทางการตลาดหลายๆอย่างจนปัจจุบันนี้อย่างที่ผมเล่าไปว่าพาเลซก็ก้าวขึ้นมาเป็น1ใน3นะครับยักษ์ใหญ่ของวงการนมข้นหวานแหมใช้คำนี้ก็ดูเท่ขึ้นมานะวงการนมข้นหวานขึ้นมาได้นะครับแต่สิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากที่สุดก็คือในทุกวันนี้ธุรกิจแข่งขันกันสูงมากแล้วก็มีเรื่องของ Digital Disruption เข้ามาอีกพาเลซปรับตัวอย่างไรและมีกลยุทธ์อะไรที่ต่อสู้และรักษาความสามารถในการแข่งขันนี้ไว้ได้ ลองไปฟังกันดูครับ
ต้องบอกว่าหลังจากที่เราปรับโครงสร้างเมื่อที่ผ่านมาแล้วเนี่ยทุกอย่างพยายามก็จะให้
ครับ
direction ว่าเราทำอย่างเงี้ยเพื่ออะไรเราทำอย่างนั้นเพื่ออะไรเพราะฉะนั้นฝ่ายผลิตเองก็ต้องดูแลในส่วนของตัวเองทำยังไงให้คงความสามารถในการแข่งขันต้นทุนทำยังไงให้คุมได้ฝ่ายขายเองเนี่ยนอกจากรักษาช่องทางการจำหน่ายให้แข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยทำยังไงให้คนที่ขายของเรา
อืม อืม
กำไรร่วมกัน
อืม
เพราะว่าเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้ถ้าเรากำไรเยอะเขากำไรน้อยเขาอยู่ไม่ได้เราอยู่ไม่ได้ผมว่าธุรกิจใหม่ๆเป็นเรื่องของ network แหละ
ครับ
เป็นเรื่องของความร่วมมือ ทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยสามารถ sharing ความคิด sharing กำไร แล้วก็เติบโตไปด้วยกันครับ
อืม ผมย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับจริงๆสนใจเรื่อง network เหมือนกันแต่ว่าตรงที่บอกว่าเราสื่อสารกับพนักงานตอนนี้พนักงานเท่าไหร่นะครับโทษทีครับ
ตอนนี้พนักงาน250ใช่
แต่ก็ถือว่ายังไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
ไม่เยอะเพราะว่าที่โรงงานเนี่ยตอนที่เราทำเนี่ยเราเริ่มปรับให้เป็น automation มากขึ้น
อ๋อ
ครับ ระบบการผลิตอะไรเงี้ยก็ใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมมากขึ้น
ครับครับ
ทำให้คนงานที่อยู่ในโรงงานเนี่ยเรียกว่า ยืนแล้วก็กดปุ่ม
อื
<laughs> ดูเครื่องทำงานให้ปกติแค่นั้นพอแล้ว
ม <chuckles> เพราะใช้คนไม่เยอะ
ใช้คนไม่เยอะใช้คนไม่เยอะ
โอ้อันนี้เป็นวิสัยทัศน์ของคุณโอเองแต่แรกว่าควรจะเอา automation เข้ามา
ใช่ใช่ครับ ใช่เพราะเราด้วยความที่ว่าเราก็เรียนมาทางนี้นะครับแล้วก็
ครับวิศวะด้วย
ใช่แล้วเราก็เห็นว่าเอ้ยทำไมโรงงานเมืองนอกหรืออะไรเงี้ยเขาทำได้แล้วก็ช่วงที่ลงทุนใหม่ๆก็ต้องบอกว่า
ครับ
ก็สูงเอาการ
<chuckles>
ก็สูงเอาการแต่ว่าเราคิดว่าในระยะยาวมันจะคุ้ม
ครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้มันก็คุ้มอย่างที่มองไว้เลย
ช่วงก็คุ้มใช่
นะครับตอนนี้สัดส่วนในบริษัทเนี่ยใช้เทคโนโลยีหรือหุ่นยนต์เนี่ยเยอะไหมครับแผนกเลยไหมครับ
ในสายการผลิตนมข้นหวานเนี่ยผมไม่ไม่ได้ใช้คนจับสินค้าเลย
ฮะ
ต้อง
100% เลยเหรอครับ
100% เลยต้องบอกอย่างนี้ใช่เพราะว่าจากวัตถุดิบที่เราเทเนี่ย
สุดยอด ครับ
เทผสมลงไปเนี่ยเข้าผ่านกระบวนการผลิตเนี่ย ทุกอย่างจะอยู่ในท่อหมด
อืม
ไม่มีการสัมผัสกับคนครับ
อืม
จนถึงกระป๋องจากกระป๋องใส่ลงไปในกล่องหรือหลอดใส่ลงไปในกล่องแล้วก็จากกล่องเนี่ยเรียงขึ้น ชั้นวางสินค้าเพื่อจะส่งไปหาลูกค้าเนี่ยไม่โดนมือคนเลย
ครับครับ โอ้โฮสุดยอดเพราะฉะนั้นคุณภาพมาตรฐานมันจะคงที่มาก
ครับ ใช่ ไม่มีการปนเปื้อนแน่นอน
อันนี้ผมถามเผื่อคุณผู้ฟังหลายๆท่านที่
ครับ
ผมเชื่อว่าทำ product หลายๆอย่างแหละ
ครับ
บางคนอาจจะยังไม่ได้ใช้หุ่นยนต์เต็มที่หรือกำลังชั่งใจอยู่จะลงทุนต่างๆนะหรืออาจจะใช้แค่
ครับ ครับ ครับ
50% หรือว่า 70% อะไรเงี้ยครับ
ครับ
คุณโอมีคำแนะนำอะไรบ้างไหมครับว่า วิธีการที่จะนำเทคโนโลยีในเรื่องของการผลิตเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันต้องคำนึงอะไรหรือว่า mindset ของผู้บริหารตอนนั้นทำไมถึงกล้าลงทุนอะไรเงี้ยอยากให้แชร์ถ้ามีคนเข้ามาปรึกษาเรื่องนี้ครับ
ครับ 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 ตอนที่เราเริ่มทำใหม่ๆก็ยังไม่มีนะครับ นมทุกลังเนี่ยต้องใช้คนยกเรียงบนชั้นวางสินค้า วันหนึ่ง 5,000 ลัง ใช้คน2กะ แล้วก็คนอยู่ประมาณ3เดือนกล้ามขึ้นแล้วก็อยู่ไม่ไหว <laughs> เราก็บอกโอ้โหอย่างนี้เราหาคนเปลี่ยนไม่ทัน
อืม
เพราะว่าหนึ่งคนงานก็ร้อนแล้วก็เขาก็ทำงานหนัก ก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นน่ะแขนกลน่าจะเป็นการตอบโจทย์ที่ดีก็เริ่มจากแขนกลง่ายๆครับเอามาแล้วก็เรียงแล้วก็ยังใช้รถยกตักออกไปก็ยังไม่
ครับก็ยังมีคนที่ช่วยควบคุมอยู่ช่วงแรกๆครับ
ก็ ใช่ บ้าง ครับนั่นคือจุดเริ่มต้น
อืม
ซึ่งประเมินว่าระยะยาวคุ้มหุ่นยนต์ไม่ต้องหยุดพักร้อนไม่ต้องลาป่วยไม่ต้องอะไรก็เราคิดว่าการลงทุนที่สูงเนี่ยก็ทดแทนแรงงานที่หายากขึ้นแล้วก็
ครับ
turnover ที่เยอะได้
อืม
ครับครับ
กลับมาอีกเรื่องสุดท้ายครับเมื่อกี้ที่ติดไว้แล้วผมชอบเหมือนกันก็คือเรื่องของการสร้าง network
ครับ
เพราะว่าเราก็ทำงานกับแบบ B2B ค่อนข้างเยอะกับผู้ประกอบการ
ครับ ครับ
วิธีคิดของเราที่เมื่อกี้บอกว่าอยากจะช่วยให้เขาได้กำไรด้วยแชร์กำไรด้วยกันเนี่ยมันทำงานอย่างไรคือเราต้องยอมลดกำไรเราลงนิดนึงหรือเปล่าครับเพื่อทำให้เขาทำงานร่วมกับเราได้หรือเรามีวิธีการ compromise เรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ คืออันนี้เริ่มมาจากว่าเรา กำหนดก่อนกำหนด ชั้นของลูกค้าเป็นหลายๆชั้น ซึ่งมีทั้งค้าส่งค้าปลีกรายย่อย พอแบ่งชั้นของลูกค้าแล้วเนี่ยเราก็มาออกแบบโครงสร้างของราคาว่าแต่ละโครงสร้างเนี่ยควรจะมีราคาขายปลีกเท่าไหร่
ครับ
ควรจะมีราคาขายส่งเท่าไหร่ควรจะมีอัตรากำไรเท่าไหร่ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นภาพชัดที่หนึ่งคนที่ซื้อทำขายส่งเองเขาจะเห็นว่าเขาขายได้จำนวนเขากำไรเท่านี้เขาอยู่ได้ถูกไหมครับในขณะที่คนขายปลีกเองเนี่ยในราคาที่สูงขึ้นเขาก็รู้ว่าเอาเขาซื้อน้อยแต่ว่ามีคนบริการนะสิ่งที่ได้ก็คือการบริการที่รวดเร็วทันใจแล้วก็เขาก็ยังมีกำไรอันเนี้ยก็คือการออกแบบโครงสร้างราคาตั้งแต่แรกแบ่งชั้นลูกค้าตั้งแต่แรก
อืม อืม
ทำให้ทุกช่องทางการจำหน่ายของเราเนี่ยเขารู้ว่าโอเคเขาขายทุกกระป๋องหรือทุกลังหรือทุกอะไรเขาจะได้เหลือเท่าไหร่
ครับ
แล้วเราก็เสริมไปด้วยเทรดโปรโมชั่นที่เราปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ครับ
อืม อืม เหมือนกับคิดถึงใจเขา
ใช่
ในแต่ละคนที่มันไม่เหมือนกัน
ครับ
personalize ให้เขาซึ่งเราแบ่งเป็น4กรุ๊ปอย่างเมื่อกี้ที่บอก
ใช่ 4กลุ่มใช่ครับแล้ว
นะครับก็ทำให้ทำงานร่วมกันแล้วเขาก็อยากจะซื้อของเราไปเป็นนานๆ
ครับ ใช่ เพราะต้องบอกว่านมหนัก นมคน
<laughs> มันหนักใช่ไหม
หนัก หนักจริงๆพอหนักเนี่ยการที่เหมือนกำไรน้อยเนี่ยและปัจจุบันก็คือสภาพจะเป็นคือหนึ่งแรงงานหายากขนส่งหายากค่าน้ำมันแพงค่าขนส่งแพงเนี่ย
ครับ อืม อืม ครับ
อันนี้ต้องคิดถึงใจลูกค้าแล้วว่าถ้าเขาทำแล้วเขาไม่มีกำไรเขาก็ไม่รู้จะทำทำไม <laughs> ถูกไหมครับเขาไปขายของเบาดีกว่า
ครับ
ทำยังไงให้เขารู้สึกเอาขายของหนักแล้วเขายังได้มาจิ้นเหลือแล้วก็ enjoy ในจำนวนที่ผ่านกิจกรรมการตลาดที่เรา
อืม ครับ
สื่อสารไปกับผู้บริโภค
อืม
ให้ผู้บริโภคซื้อมากขึ้นเขาก็จะได้ส่วนต่างราคามากขึ้นครับ
ครับ ไอ้คำว่าหนักนี่หนักโดยความหมายจริงๆไม่ได้เปรียบเปรยเลยนะ
นะหนักจริงๆครับ
<laughs> เพราะตัวนมมันหนัก
เพราะแต่ก่อนผมก็ยกเอง
<laughs> ก็เท่าที่ฟังดูผมว่าพาเลซก็เติบโตแล้วก็ดูประสบความสำเร็จแต่เชื่อว่าจริงๆแล้วน่าจะมีบทเรียนมีความผิดพลาดหรือเคยเจอกับวิกฤตมาบ้างเหมือนกันอยากให้แชร์บทเรียนต่างๆที่เคยเผชิญมาบ้างครับ
ครับ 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 ก็ ต้องบอกว่าในธุรกิจวิกฤตสามารถเกิดได้ตลอดเวลาครับมีทั้งในช่วงวัตถุดิบขาดแคลนในแต่ละอย่าง
อืม
อย่างเช่นน้ำตาลแพงน้ำมันขาดตลาดกระป๋องไม่มี น่าจะเป็นช่วงน้ำท่วมประเทศไทยปี 2554 ช่วงนั้นเนี่ย พอน้ำท่วมทั้งประเทศนั่นหมายถึงว่าระบบ supply chain ทั้งวัตถุดิบเองแล้วก็ทั้งสินค้าสำเร็จรูปเองเนี่ยเกิดปัญหา ตลอดสายการผลิต
ครับ
ตลอดสายการขนส่ง ซึ่งเราก็เห็นแล้วล่ะว่าโอ้ถ้าอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงแม้แต่ตัวโรงงานเองก็น่าห่วงว่าโรงงานเราน้ำจะท่วมหรือเปล่าตอนนั้นก็วางแผนหลายอย่างตอนนั้นก็ประเมินสถานการณ์หลายอย่างจนเราคิดว่าเอาน้ำจะมาไหมถ้าน้ำไม่มาเราจะทำยังไงเราจะแก้ยังไง หลังจากที่ผ่านช่วงคิดว่าเอาน้ำไม่มาแล้วเราผลิตได้แล้ว
ก็คือตอนนั้นไม่ได้โดนผลกระทบน้ำท่วม
ไม่ได้โดนผลกระทบมาใกล้ๆเกือบโดนเหมือนกันครับ
โอ้โฮถือว่าโชคดีเหมือนกันครับ ครับ
ก็โชคดีมากแล้วก็พอเสร็จเนี่ยแผนงานต่อไปคือทำยังไงให้เรามีวัตถุดิบเพียงพอในการผลิตเพื่อจัดส่งจำหน่ายให้ลูกค้าได้
เพราะว่า demand น่าจะสูงมาก
demand ก็วิ่งเข้ามาเยอะมากแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยวางแผนล่วงหน้าประมาณ 4-6 เดือนเลยนะครับว่า
อืม
เฮ้ย วัตถุดิบแต่ละตัวเราจะต้องใช้เท่าไหร่
ครับ
ต้องสั่งผลิตยังไงต้องทำยังไงให้ถึงเข้าโรงงานให้ทันเพราะว่าต้องคำนวณเวลาในการขนส่งด้วยไงครับ
อืมเพราะมันถนนมันถูกปิดไปเยอะ
ว่า มา ถนนมันถูกปิดไปเยอะเลย
ครับ
แล้วก็ลูกค้าเหมือนกันว่าลูกค้าเนี่ยจะไปแต่ละจังหวัดเนี่ยจังหวัดนี้จะเดินทางยังไงจะส่งยังไง
อืม
ครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเป็นเหมือนกับวิกฤตการณ์ของสินค้าหลายๆอย่างที่ขาดแคลนเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยหลายๆคนต้องบอกว่าหลายๆคนก็ใช้โอกาสนี้ในการเพิ่มราคาให้กับ ผู้บริโภคปลายทางซึ่งเราก็เห็นนะว่าแบบมันเป็นปัญหาว่า ถ้าเราไม่สามารถยืนราคาได้ทั้งที่ต้นทุนเราสูงขึ้นแล้วเขาเอาไป เพิ่มกำไรมากๆอ่ะมันมีลูกค้าหลายคนที่คิดว่าโอ้ฉัน มีของใครต้องอยากซื้อก็จะเพิ่มราคาขึ้นไปมันทำให้ว่าปลายทางเนี่ยเขาบางทีอาจจะซื้อไม่ไหวเขาเอาไปทำกำไรไม่ได้ร้านกาแฟต่างๆอาจจะซื้อนมกระป๋องนึง20 บาทกลายเป็นซื้อ25 บาทหรือ30 บาทเนี่ยทำให้ผลักภาระให้กับผู้บริโภคผู้บริโภคก็จะบริโภคน้อยลงใช่ไหมครับหรืออาจจะหาวัตถุดิบอื่นเปลี่ยน
อืม อืม
ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนั่นทำให้ตอนนั้นเนี่ยเราก็ถือว่าวิกฤตอันนี้เป็นเหมือนวิกฤตช่วยกัน
อืม
ทางพาเลซก็ยังตรึงราคาอยู่ไม่ได้ปรับเพิ่มราคาสินค้าขึ้นไป
อืม แม้ว่าต้นทุนเราต่างๆจะเพิ่มขึ้น
ใช่ทุกอย่างก็จะเพิ่มขึ้นหมดใช่
งี้ช่วงนั้นผลประกอบการก็จะไม่ได้ดีตามเป้า
แต่ก็ดีนะครับเพราะว่ายอดขายเพิ่มขึ้นโดย
<laughs> อ๋อ volume มันเยอะขึ้น
วอลลุ่มโดยอัตโนมัติครับ
ครับ
ตัวจำนวนบาทที่เราได้มาเราได้มากขึ้น
อืม สิ่งที่ได้เรียนรู้จากวิกฤตแต่ละครั้งหรือว่าวิกฤตใหญ่เมื่อกี้เนี่ยมันคืออะไรบ้างครับ
ครับ ครับ มันคือการเตรียมพร้อม
อืม
<laughs> มันก็คือการเตรียมพร้อมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในแต่ละปีในแต่ละเหตุการณ์เนี่ยมันคืออะไรแต่ว่าก็ต้องเตรียมพร้อมที่สุดว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราจะแก้ยังไงครับ
ครับ
ก็คิดล่วงหน้าเยอะๆ
อะนะฮะทีนี้มาพูดถึงอนาคตนิดหนึ่งครับ
ครับ
เมื่อกี้อย่างเราคุยสถานการณ์โอเคยอดขายปีที่ผ่านมา 1,800 ล้านบาทก็ส่วนแบ่งการตลาดก็
ล้าน
20% นะครับเป้าหมายเราในอนาคตตั้งเป้าไว้ยังไงจะมี
ครับ
line product เพิ่มไหมหรือจะอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ เป้าหมายในระยะยาวเนี่ยผมว่าทางพาเลซก็โตได้ไปเรื่อยๆ
<chuckles>
ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำ
อืมอืมอืมครับ
ถูกไหมครับการทำงานทำธุรกิจเนี่ย ไม่วางว่าชนะก็ไม่รู้จะทำทำไม
จริงครับแต่เราก็ไม่ได้ไป
แต่เราก็ไม่ได้ประมาทคู่แข่งหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าการที่ทำไม่ได้มันจะทำให้เราแบบอึดอัด
อืม คาดคั้นอะไรขนาดนั้น
หนึ่งก็รักษาความสามารถในการแข่งขันแล้วบริษัทต้องโตไปเรื่อยๆเราอาจจะขยาย Product เพิ่มอาจจะไม่ได้อยู่ในธุรกิจนมข้นหวานก็ได้
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็สามารถโตได้สร้างความแข่งขันได้เหมือนกันแล้วก็ในธุรกิจนมข้นหวานเองก็สามารถลงลึกได้อีก
ครับ แต่ว่า อืม
เพิ่มช่องทางการจำหน่ายได้อีก ปรับบรรจุภัณฑ์ซึ่งสามารถเหมาะกับผู้บริโภคในแต่ละกลุ่มมากขึ้นครับระบบ
ครับ
customize ผมว่ายังใช้ได้อยู่ในสถานการณ์ปัจจุบัน
เออ customize มากขึ้นรสชาติต่างๆรูปแบบผลิตภัณฑ์
ใช่ก็ รสชาติต่างๆมากขึ้น
product ใหม่ๆครับ
ครับไซส์การผลิตไซส์การจำหน่าย ช่องทางการจำหน่ายโอ้มีได้อีกเยอะเลยครับ
ครับ ก็คือลงลึกได้มากกว่านี้
ใช่ลงลึกได้มากลงรายละเอียดได้มากกว่านี้ครับ
ครับ ในฐานะคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนมข้นครีมเทียมเนี้ยมานานเนี่ยเรามองอนาคตของวงการนี้ยังไงบ้างครับมันจะเติบโตมากขึ้นกว่านี้ไหมครับหรือมันจะมีอะไรมาทดแทนไหมหรือมันโดน
ครับ
disrupt ไหมเหมือนวงการอื่นๆ
อุตสาหกรรมอาหารโชคดีตรงที่ว่าทุกคนยังต้องทาน <laughs> เราไม่สามารถ
<laughs> เราไม่สามารถทานดิจิทัลได้
นี่ ใช่ เราไม่สามารถมองเห็นใน iPad แล้วอร่อยได้
<laughs> จริงครับ
ต้องไปทานจริงต้องไปทานจริงเพราะฉะนั้นเนี่ย รสชาติที่ดียังเป็น
อืม
คีย์หลักสำคัญจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้ร้านที่ เข้าแถวยาวๆคนต่อคิวเยอะๆนั่นคือร้านที่มีความเป็น uniqueness ของรสชาติ
จริงครับ
งั้น product ต่างๆเนี่ย product อะไรก็ตามเนี่ยเราต้องคงความเป็น uniqueness ของเราให้ได้เราต้องชู value ของสินค้าเราให้ได้ว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เขาหาไม่ได้ในยี่ห้ออื่น สิ่งที่เขาต้องซื้อของเรา
อืม
แล้วเราก็เสริมอย่างอื่นเป็นองค์ประกอบแหละ
ครับ
ว่าทำยังไงให้สะดวกขึ้นเห็นมากขึ้นครับ
คุณภาพของ product ยังมา
คุณภาพของยังเป็นความสำคัญครับ
ครับ สุดท้ายแล้วกันครับในฐานะคนที่เติบโตมากับธุรกิจผมใช้คำว่าแบบเถ้าแก่เลย
ครับ
รับจ้างผลิต
ครับ
ทั่วๆไปนะครับจนเติบโตมาเป็น Brand ระดับประเทศได้
ครับ
นะครับใช้เทคโนโลยีนะครับใช้วิธีการบริหารองค์กรแบบใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ถ้ามีคนมาขอคำแนะนำนะครับเขาเป็นธุรกิจที่ทำอยู่แล้วของครอบครัว
ครับ
อยากจะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันอยากจะพาธุรกิจแบบเนี้ยเหมือนมองเหมือนพาเลซที่เป็นเหมือนแรงบันดาลใจของเขาเนี่ย
ครับ ครับ
คุณโอ๋มีอะไรอยากจะแนะนำกับกลุ่มผู้ประกอบการเหล่านี้บ้างครับ
ครับ ต้องบอกว่า Gen 2 ที่อยากทำใช่ไหมครับ
ครับ
หนึ่งชอบหรือเปล่า ผมว่า passion เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ คนสมัยนี้ ในการทำเพราะผมเชื่อว่า Gen 2 ทุกวันนี้อาจจะผ่านในช่วงดิ้นรนของรุ่นพ่อแม่มาแล้ว อาจจะมีทางเลือกในการทำ อย่างอื่นได้แล้ว เพราะฉะนั้นการที่ยังสามารถทำธุรกิจครอบครัวอย่างมีความสุขได้หนึ่งพออยากทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเกิด แรงบันดาลใจ
อืม
ในการขยายในการต่อยอดในการ เพิ่มกลยุทธ์ใหม่ๆซึ่งต้องบอกว่า
อืม
Gen 2 เองเนี่ยอยู่กับธุรกิจตั้งแต่เกิดหรือตอนโตที่รุ่นพ่อรุ่นแม่ทำเนี่ยเขาเห็นมากกว่าคนอื่น
อืมอืม
ถูกไหมครับ เขารู้ว่าควรจะไปยังไงควรจะทำยังไงควรจะแก้ยังไง เนี่ยให้รุ่นพ่อรุ่นแม่เองเนี่ยก็ต้องรักษาระยะทางในความสามารถของลูกให้มากขึ้น
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าคนสมัยใหม่คนรุ่นใหม่ได้รับการศึกษาที่ดีได้รับประสบการณ์ที่ดีเพราะฉะนั้นการที่ทำแบบเดิมเหมือนพ่อแม่ นั่นคือผลก็จะได้แบบเดิม
อืม
แต่ถ้าอยู่ต้องการโต ต้องการขยายต้องการก้าว ก็ต้องมีความคิดใหม่ๆมีไอเดียใหม่ๆไม่มีใครดีไปกว่าลูกตัวเอง ถูกไหมครับ
<chuckles> ถูกครับ
ไม่มีใครจะหวังดีกับบริษัทเท่ากับคนในครอบครัว
ครับ
เพราะฉะนั้นการรักษาระยะห่างเนี่ยและค่อยๆถอยไปผมว่าทำให้ธุรกิจสามารถเติบโตได้
อืม
มันอาจจะไม่ดีก็ได้นะแต่ว่าดีกว่าไม่ได้ลอง
อืมจริงครับดีกว่าเราคุมเขาอย่างใกล้ชิดไม่ปล่อยให้เขาทำอะไรเลย
เพราะ ดีกว่า แล้วไงต่อแล้วลูกก็จะไม่มี passion เพราะว่าเอ้าก็ทำเหมือนอย่างนี้ก็ไม่รู้จะทำทำไม
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
การที่เขาได้แสดงความสามารถนั่นคือสิ่งที่ทำให้เปิดโอกาสในการเติบโตและก็อยู่รอด
ครับอย่างตัวคุณโอเอง passion ของเราที่ได้ทำธุรกิจต่อจากคุณพ่อหรือทุกวันเนี้ย
ครับ ครับ
มันมีความสุขที่อะไรที่เรายังสนุกกับมันคิดสิ่งใหม่ๆพยายามจะหาทางเติบโตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ก็ ผม มองพาเลซเหมือนลูกเลยนะเพราะว่าณวันแรกผมอยู่ตรงนั้นผมโตมากับเขาผมให้เขาโตในทางที่ผมอยากให้เขาเป็น
อืม
แล้วก็ทุกวันนี้เราก็ไม่หยุดที่จะคิดเราก็ไม่ได้หยุดที่จะศึกษาเราไม่หยุดที่จะเรียนรู้ตลาด เราเห็นหลายๆช่องที่เราสามารถลงไปในรายละเอียดได้เราสามารถเห็นวิธีการใหม่ๆที่เกิดขึ้นเราเข้าใจลูกค้ามากขึ้น นั่นหมายถึงว่าในอนาคตเนี่ยมีสิ่งที่เราให้เราทำเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมีทีมงานที่ดีในการที่จะมาช่วยขยายความคิดของเรา
อืม
ลงไปพัฒนาลงไปทำเพราะว่าเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ในเวลาเดียวกันถูกไหมครับ
ครับ อืม
ก็คือทีมงานที่ดีเนี่ยทุกคนก็จะทำ หนึ่งอย่างของตัวเองให้มันออกผลมาอย่างที่เราต้องการ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นความสุขของวันนี้ก็คือเห็นลูกของเราที่เรา คลอมคลอดเลยผมใช้คำนี้ให้มันเติบโตขึ้นมาโดยที่คนที่เลี้ยงดูเขาตอนนี้
ใช่ใช่ ครับ
ไม่ใช่แค่เราคนเดียวละแต่คือทีมงานที่เราไว้ใจ
อา ครับ ใช่
แล้วก็เชื่อในมั่นในศักยภาพของทีมงานทุกคนที่ทำให้พาเลซมันเติบโตไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ มันเป็นหัวใจขององค์กรจริงๆว่าคนบริษัทที่ดีต้องมาจากคนที่ดี
ครับ
ครับ
เห็นด้วยเลยครับ
ครับ
และนี่ก็คือพาเลซนะครับธุรกิจนมข้นหวานที่ไม่ได้หวานแค่สำหรับผู้บริโภคเท่านั้นแต่ยังหวานและหอมกับทีมงานและคู่ค้าไปพร้อมๆกันด้วย จากที่คุณผู้ฟังได้ฟังไปเนี่ยคิดว่ามีอะไรที่เป็นเคล็ดลับความสำเร็จนะครับของพาเลซบ้างนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่แตกต่างของพาเลซมีด้วยกันประมาณ3ข้อข้อที่1นะครับคือการใช้หุ่นยนต์ 100% ในการผลิตนะครับต้องบอกว่าแม้ว่าจะเป็นธุรกิจที่เก่าแก่คุณพ่อคุณแม่ทำมาอย่างยาวนานแต่ว่าด้วยวิสัยทัศน์ของคุณโอครับที่เขามองเห็นว่ามาตรฐานและคุณภาพต้องมาก่อนเขาจึงนำหุ่นยนต์เข้ามากล้าลงทุนในระบบ automation นะครับซึ่งตอนแรกก็บอกมันแพงมาก แต่ตอนนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆที่สามารถทำให้พาเลซเนี่ยมีมาตรฐานในการผลิตแล้วสามารถแข่งขันกับ Brand อื่นๆได้อย่างสมน้ำสมเนื้อข้อที่2ครับการทำธุรกิจไม่ใช่เรากำไรคนเดียวแต่คู่ค้าเราก็ต้องกำไรไปพร้อมๆกันด้วยตรงนี้ผมค่อนข้างชอบตรงที่คุณโอบอกว่า Network นะครับสำคัญที่สุดและ Network เนี่ยเราต้องคำนึงถึงผู้ประกอบการหรือว่าคู่ค้าของเราที่เราจะทำงานร่วมกับเขาด้วยถ้าเราคิดแต่ตัวเองจะเอากำไรแล้วคนที่รับช่วงต่อคนที่เป็นคู่ค้าของเราเขาไม่ได้กำไรเขาก็คงไม่อยากจะซื้อกับเรานะครับตรงนี้ฝั่ง พาเลซ เขาก็เหมือนกับ personalize customize ให้เลยว่าคู่ค้ามีด้วยกัน4แบบนะครับผมคิดว่าการคิดถึงคู่ค้าให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็เป็นหัวใจอย่างหนึ่งในการทำธุรกิจในยุคนี้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปครับและข้อสุดท้ายครับผมชอบมากที่สุดนะครับคุณโอบอกว่าทีมงานสำคัญที่สุดสำหรับธุรกิจในยุคนี้และที่สำคัญคุณต้องทำให้ทีมงานทุกคนนั้นอินไปกับ product ของคุณหรืออินไปกับวิสัยทัศน์ที่คุณกำลังอยากให้เขาไปนะครับ อย่างตัวพาเลซเองเนี่ยคนที่ทำอยู่ในไลน์ผลิตก็ต้องอิน กับโลกข้างนอกว่าธุรกิจมันเปลี่ยนไปอย่างไรคนที่อยู่ในแผนก marketing หรือฝ่ายขาย ก็ต้องอินกับ product ตัวเองที่อยู่ข้างในด้วยการให้ทำให้พนักงานทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ในแผนกไหนตัวเล็กตัวใหญ่เข้าใจและอินกับบริษัทมองเห็นภาพรวมทั้งหมดมองเห็นป่าทั้งป่าแม้ว่าตัวเองจะเป็นคนแค่ปลูกต้นไม้ต้นเดียวก็จะช่วยทำให้เขาเนี่ยเกิดความภูมิใจความสนุกแล้วก็อยากทำงานให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ
And that's the secret sauce.